ก่อนออกจากห้องนะคะ ก็จะปิดไฟก่อนไปเรียนค่ะ ประโยชน์ของการปิดไฟ การปิดไฟช่วยให้ประหยัดพลังงาน ลดค่าไฟ รักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างนิสัยที่ดีให้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ควรลืมทำคือการถอดปลั๊กก่อนออกจากห้องค่ะ จะช่วยลดค่าไฟและลดการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ ประโยชน์ของการถอดปลั๊กนะคะ สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้ค่ะ แถมยังช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ การปิดแอร์เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราควรทำค่ะ และใช้การเปิดประตูหน้าต่าง มุ้งลวดแทนการเปิดแอร์ค่ะ เพื่อที่จะได้รับลมธรรมชาติ แถมยังช่วยประหยัดพลังงานด้วยค่ะ เดินไปเรียน ช่วยลดมลพิษทางอากาศ แล้วก็ลดการเกิดฝุ่นควันค่ะ การประหยัดพลังงานทำได้โดย เปิดแอร์ในอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ไม่เสียบปลั๊กชาร์จทิ้งไว้เมื่อแบตเต็มแล้ว ใช้หลอดไฟ LED แทนหลอดไฟธรรมดา ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้า ถอดปลั๊กเมื่อไม่ได้ใช้งาน เลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เปิดหน้าต่างรับลมรับแสงแดด